สักตัวสักตัว ก่อนจะกลับบ้านขอสักตัวเถอะ เฮ้ย ป๊อกป๊อกกัน ตัวเล็กมาก กัดพิษ อยู่เนี่ย อยู่ไหม อยู่สิครับ คิดว่าไม่อยู่ เต็มที่ครับเต็มที่ทุกตัว มันกัดผิดนะครับปลาตอนนี้มันเริ่มจะเย็นแล้วไงปลามันก็แบบ ยังไงอะ เริ่มหากินแล้วตอนเย็นอะ ที่ก็ส่งเบ็ดกันตอนเย็นนะครับทงพวกเหยื่อสดอะไรเงี้ย ปลามันจะกัดเวลาเย็นนั่นแหละหัวค่ำมันเย็นนะ เนี่ย กัดเป็นกบยางศรพิษนะครับนี่ ไซส์ไม่ค่อยโตกันหรอกครับก็กำลังเลย โอเคครับผม สำเร็จ ถ้ากัดผิดอย่างเงี้ยลองตีใกล้ๆครับตีซ้ำๆ ก็กัดอาจจะกัดแต่บางทีถ้าตีช้าๆมันก็อาจจะลงปลามจะลงไวๆครับแต่ว่า ส่วนมากจะได้ตัวถ้ามันกัดผิดแล้วตีไปกัดซ้ำครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วย สุดยอดมากครับผม